อันงวดเมื่อกี้นี่เข้าสามตัวเลยบ่ค่ะ
ครับ
โอ้โหกระเตยกระดงแต่มันเลขเต๋าแต่ว่ามันเข้าเข้าสามตัวนั่นแหละแต่ว่าจึงประกูลคือเลขเต๋าด้วยมันเข้าสามตัวเพราะเลขเก้าดังใช่ไหมเขาก็ยังไงเขาก็รู้ว่าเก้ายังอยู่นะ
อ๋อเด็กเต๋า
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
กระเตยอาจารย์ไปโยนได้แปดแปดได้ไปโยนไปห้ากับแปดนะ เออมันได้แค่จังสั้น
ค่ะ
แต่เลขไอ้นี่กับพ่อนั่นแหละ
ปากกาให้หน่อย
เอาสิพ่อมเจ้าเลขอันนั้นเลยบอ
ค่ะ
ครับ
เอาเลยค่ะ
ไปไหนตอนเจ้าจากโมงจากตอนไหนเอาตอนนี้เลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมแถวตอนนี้ก็ต้องเป็นเลขไอ้เป็นเลขไอ้สองข้างบนกับเลขหา
ในถุง
ติดแน่นอนตัวหนึ่งแต่สี่อาจจะเป็นหาสองแหละแต่สามโซ่ก็คือเก้าเก้าหาสอง
เก่า
อ๋อครับ
เออเจ็ดหาสองจังสี่
ค่ะ
เออเอาแค่สามชุดนอเจ็ดหาสองเก้าหาสองแล้วก็แปดหาสองสามชุดข้างบน
ครับ
เออข้างล่างนี่ไอไออาจารย์ยังว่าติดติดเก้าอยู่
ครับ
อืมเป็นเก้ากับเก้าสองกับเก้าสาม อืมมันจะเป็นรูปแบบนี้เด้อแต่ว่าชอบหกก็เป็นหกสองหกสาม
ครับ
เออมันจะเป็นรูปแบบนี้สันเสียวไปเป็นพิธีแต่ว่าอืมเพราะว่าเธอบ่ได้เอาเหล็กโยนมันบ่ละ
ครับ
เลขเสามันคือที่ออกแต่ที่เอาตัวนี้ไปแกงก็เขาก็ได้แล้วแต่ลูกจิตเขาตีอันนั้น บอกว่าข้างล่างนี่ก็ชอบเก้ากับ ชอบเก้ากับหกมันจะติดตัวหนึ่งอย่างที่คล้ายๆอย่างที่แต่เขาใส่หกไงเขาเพราะว่ามันติดติดแล้วมันก็เลยกลายเป็นแบบว่า
ค่ะ
ติดมันจะออกหกเก้านี่บ่ได้มันจะออกยาก มันก็เลยกลายเป็นบอกว่าต้องเอาเก้านี่ไปพบกับหกกับสองกับสามจังสี่
ค่ะ
เก้าสามเก้าสองหกสองหกสามจังสี่แค่นี้เองบัดนี้คำพ้นก็บอกไปแล้วมันมาสามโตแม่นบอกตันตัดกายที่หาสองนะ
อืม ค่ะ
ตันตัดเลนสองโตกับหาสองคำบุญนะแม่แต่สามโตก็ยังบอก
ครับ
สามโตบอกไปเลยก็ว่าอันนั้น
สาม
ไอ้ที่ว่า ผู้แล้วมันบอกที่บอกไปจะไหนทางบุญสามโตเนี่ย
มีเก้าหาสองแปดหาสองกับเจ็ดหาสองค่ะปู่
ถูกต้องครับถูกต้องกันตัดกันตัดหาสองกันสองโต้กันตัดหาสองแค่นั้นเองแต่แล้วแต่คนชอบเช่งไหนก็ให้เขาเช่งนั่นก็คือจบบ่ต้องไปเข้าหลายโต้หรอกแต่ว่าหลายโต้มันสิว่าอาจารย์บ่เก่ง
อืม ค่ะ ค่ะ แต่ว่า
อืม
มันมีสามคู่เลยค่ะอาจารย์
ยักร้อย เออ
อาจารย์เน้นตัวใดค่ะ
เออ ฮะ
สามสามตัวนี้อาจารย์เน้นตัวใดค่ะ เพราะว่าอาจารย์ให้มาสามหางเลยค่ะ
เออมันก็ไอ้มันมักพอๆกันนั่นแหละนะแต่ว่าแต่อาจารย์ว่าให้มักเอาอย่างนั้นไปแต่เก้ามันอยู่บนแต่สมมติว่าเก้าเขาอยู่หลักร้อยอยู่บนแต่เก้าห้าสอง สมมติว่าเขาเขาชอบว่าแปดอยู่บนแต่ที่คิดว่าแปดอยู่บนก็ต้องแปดห้าสอง
ค่ะ
เขาคิดว่าเจ็ดอยู่บนอย่างที่ลูกคิดเขาลูกไอ้ไอ้เอฟเอฟซีเขาจึงชอบเองเนาะ แต่ชอบเจ็ดก็คือต้องเจ็ดหาสองอย่างที่
อืมค่ะ
มัน โอดมันก็ต้องถึงแจ้งกันตั้งว่าเด้อ เออแต่ใจเนี่ยก็ มันจะไหนล่ะเจ็ดกับแปด ก็พอกันแปดกับเจ็ดกับเก้าก็พอกันอย่างนี้
อ๋อครับ
อืมอันที่เน็ตตัวหนึ่งตัวว่าตัวที่เน็ตตัวไหนไอ้ตัวเน็ตให้เขาก็ได้
อืม ค่ะ
เขาชอบตัวไหนอะระหว่างแปดแต่ระหว่างเจ็ดแปดเก้านี่หลักร้อยนี่ชอบตัวไหนบัดนี้สมมติ หมูโตชอบตัวไหนบัดนี้ตัวสมมติว่าผู้รู้ไหนชอบเนี่ยสมมติตัว
อืม
ครับ
ชอบนะ ตัวก็ว่าไปว่าตัวเดียวน่าจะเป็นเจ็ดหาสองอย่างที่ตัวก็ว่าได้อย่างที่
ครับ
ค่ะ
แทนบอก เออมันมันมันพอกันนะมันหลักร้อยมันบ่แน่นอนเลยแต่แต่ว่าหู้แล้วว่าอาศัยที่ถูกโตดมากอย่างมากกว่า แต่เอาจังซี่ถ้าหากระสองคิดตัวหนึ่งแน่นอนจังซี่เอาชัวร์ๆไปให้เขาว่า
ค่ะ
ฉันว่าชอบหาสองก็เอาเป็นในเอาไอ้เป็นหาอย่างก็ได้จังซี่ แต่ว่าชอบ
อ๋อ
ไอ้ฉันว่าชอบไอ้สองหาสองก็ชอบเอาสองเอาสองหนึ่งจังซี่ก็ได้
ค่ะ
มันแข่งอะไรแต่เขาชอบนะนะเอาต้องแบ่งแบ่งให้คนอื่นเขาคิดบ้าง
ค่ะ
อืม แต่ว่าเลขเด่นไปก็คือบอกแล้วเนาะว่าเอจีว่าหาสองนี่มันต้องคิดตัวหนึ่งเออเออมันที่มาสองตัว อืมอย่าไปคะเนว่ามันมาสองตัวแต่เขาคิดว่ามันมานะ
ค่ะ
ไอ้คนอื่นเขาชอบหาสองเขาก็ชอบหาสามก็ได้แค่นี้
อืม
มันแต่เขาใส่เจ็ดหาสามเขาก็ได้เงินทีก็ได้
ค่ะ
บ่ละมันก็ง่ายนิดเดียวนะเขาก็ชอบสองแต่คือแต่ว่าเขาบ่ชอบหาเขาก็ใส่เก้าสามสองจังซี่เขาก็ได้ตังค์จังซี่เขาเข้าใจบ่แค่นี้เองแบ่งกัน
ค่ะ
อย่าให้ตรงๆไปเหมือนเดียวอาจารย์อยู่บ่ได้ เพราะงวดก่อนนั่นเด้ที่หวยเว้ากับมูโต้นั่นเด้ก็บอกว่า
อืม
ค่ะ
หนึ่งติดบนวันนี้แปดของเฮามันลอยๆอยู่งวดงวดก่อนนู่นไหมแต่งวดรุ่นหนึ่งมากของเฮาโยนได้แต่โยนลูกเต๋าของมันได้
ครับ
ให้หาแปด
อ๋อครับ
เอาเก้าที่เฮาลอยลอยลอยนวลอยู่หัวพอดีเลยสามตัวตรงเลยที่ผ่านมาเนี่ย
โอ้ โอ้ครับ
อืม
เออหา
ได้หลายบ่ค่ะปู่
หาเข้าแปดด้วยเมืองนี่มันเพียงแต่เขาเอาเก้ามาไว้กลางแค่นั้นเองงวดที่ผ่านมานี่นี่นี่ยังจิบยังบอกให้อยู่เนี่ยดิถูกเต๋ายังเห็นอยู่ใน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 ไลน์
อืม ค่ะ
เอฟ ซี อยู่นั่นในไลน์ นิวพารวยอยู่นั่นดิอาจารย์บอกโยนได้ห้ากับแปดนะ งวดที่ผ่านมานี่กังวลเข่าสองตู้เลยเนี่ยที่จะเลขแต่พูดเรื่องโยนเนาะแต่มันก็เก่งเขาก็เก่งไว้แล้วเลขห้านั่นแหละเอาเก่งไว้แล้วเลขห้ามันเข่าอยู่แล้วนะ
อืม
อืมแต่มาได้ข้างล่างอีกต่างหากมันก็เลยเข่าตา
ครับ
แต่ตัวนี้ก็คือว่าข้างล่างเด้อข้างล่างก็คือว่า เก้ากับหกนี่ต้องติดตัวหนึ่งเลย ข้างล่างนะ
อืมค่ะ
และคำว่าอีกาว่าสองกับห้านี่ต้องติดตัวหนึ่งเลยสิเผลอๆมันจะมารวมกัน
ค่ะ
เพราะว่าอันนี้มันก็อะไรบางคนเขาก็บ่ชอบเขาก็บ่ชอบยังไง
อืม
บางคนก็ไม่ชอบไปไอ้เก้าเจ็ดเจ็ดสี่ก็เป็นไปได้ในระดับนี้เป็นว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออเขาเป็นแต่คนเขาชอบเจ็ดนั่นเองเขาชอบเจ็ดลางเขาเอาใส่เข้าไป แต่เขาชอบเจ็ดลางเขาก็เอาใจหกเจ็ดก็ได้เลย มันจะเป็นพศแล้วก็เก้าเจ็ดเจ็ดสี่ก็ได้คนมันมันคล้ายๆเขาเลขเขาจีมักอยู่นำนำกันคือหมู่เข้ามักนั่นแหละ
ค่ะ
อย่าให้เขาเสื่อมอย่าให้เขาตรงมากมันตรงมากมันอาจจะโมเมนต์ให้เขาใส่ของเขาเนี่ยเขาจะผู้รู้อื่นมาใส่ดอกเขาก็ได้เงินแล้ว
ครับ
แต่จังวันหนึ่งเนี่ยเขาเขาได้ไม่ยังมาบอกอย่างดีเลย เอาได้ข้างบนไอ้อากับแปดนะตัวนี้เรื่องที่เขาเขาก็หู้เขาสิใส่อย่างเก่าดังอย่างอย่างนี้แม่นบ่ล่ะที่ผ่านมา มันออกหาเก้าแปดอะไรปูสามปูเลย
อ๋อครับ
โอ้โห
อย่างที่มันได้ตรงที่อย่าเอาของเขามาบางที่เขาเพิ่นโยนแล้วบางทีมันได้มันไหนจริงแต่ว่าเลขคันนี้มันก็แม่นแล้วแหละมันตรงกันกับเลขเลขโยนกับเลขคันนี้ก็เลขคันนี้ก็คือเลขเลขคิดขึ้นมาเนาะ
ครับ
ค่ะ
เลขคิดนั่นเลขคันนี้ก็คือเลขคิดนั่นเลขเลขคำนวณแล้วก็สองเลขฝันมันก็เข้ามา
ครับ
ตอนนี้ตอนนี้มันใกล้ๆว่าเวลานาทีนี้ก็คือเลขสองกับเลขห้านะ มันกันนี้แต่เริ่มต้นมันจะใกล้ๆฝันมันจะใกล้เคียง
อืม ครับ
ค่ะ
แต่ว่าในตรงกันนี้ที่ว่างวดนี้เขาเก่าไม่แห้งจังสิ เขายังเล็งเพลงเก่าอยู่จังสิแล้วผลสุดท้ายเขามาด้านของอาจารย์ละมั้งเขามาด้านของอาจารย์หาก็สองละมั้ง
อ๋อครับ
ท้ายสุดจะมาด้านของอาจารย์ละมั้งเขาสุโตละผู้รู้ใหญ่ยี่สิบยี่สิบกว่าผู้รู้ก็มาเข่าละเก้าหาสองของอาจารย์เนี่ย ขนาดที่เก่งแต่แต่มือออกคุณ ออกแล้วเก่งได้เลยตีหาโมงหาโมงกลัว
ครับ
หาโมงหกโมงเดี๋ยวได้เลยตัวเสียไปออกผู้รู้มืออื่นก็ได้เอานี่คือเลขเลขคำนวณนะ
ครับ
ค่ะ
มันมาอยู่เรื่อยๆมันกลับกลายมาเป็นเลขดังในบัดวันนี้
ค่ะ
เลขสองก็เลขหาเป็นเลขดังเลยครับ
อืม
อืมแต่ก็เจ้าสองอย่างก็เจ้าหาอย่างจะเจ้าเก่าอย่างมันทั้งใกล้ๆอย่างที่แหละ อืมเลขแปดมันหาสิบหาสิบ
ค่ะ
เลขเจ็ดก็มันก็อาจารย์โตโตเลขใส่สายาเขาไว้ว่ามันกี่มากก็ได้บ่มากก็ได้เลขเจ็ดนี่มันมามามาง่ายๆเลย
ค่ะ
ถ้ามันจะเข้ามามันมาดื้อๆมันประกบกันอะไรก็ได้เลขเจ็ดมันก็เลขมันขยันน่ะ อาจารย์สมัยก่อนอาจารย์เรียกมันเรียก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 ตลกนิดหนึ่งบอกว่าเขาเรียกแล้วไม่ค่อยไปนะ เออเขาเรียกขึ้นรถมันไม่ขึ้นรถอย่างนี้เลขเจ็ดเออแต่ผลสุดท้ายมันไปก่อนเพื่อนเลยไปนั่งรออยู่ที่รถแล้วถามว่าจะไปเที่ยวไหมมันบอกไม่ไปแต่ผลสุดท้ายไปไปนั่งรออยู่ที่รถแล้ว เออเลข
ค่ะ
อาจารย์เลยตั้งเลขฉายาอีก แบบที่พูดเล่นๆสนุกกันบอกว่าจะไม่มาผลสุดท้ายมาแล้วจิตนะเนี่ยงวดนี้ก็ว่าจะจิตไม่มามันก็มาแล้วจิตเก้าข้างล่างใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
เอองวดนี้มันก็ไม่แน่มันก็มาอีกได้มันดื้อไอ้นี่เลขเจ็ดนี่ดื้อ
เด็กเจ็ดมันดื้อบ่ค่ะ
อืม เอาจะได้ว่ามา
ค่ะ
แล้วก็เก้ายังอยู่นะนี่แต่เก้ามันยังอยู่
อ๋อ ครับ
มันก็เลยห้าเก้าแปดนะคือในข้างล่างก็เข้าอีก เพราะว่าอาจารย์ต้องเอาตัวเดียวไปให้เขาอย่างนี้ อืม
อืมครับ
ที่มันเก้าล่างเข้าบนใช่ไหมจ๊ะใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
เออนะข้างบนจะเก้าแปดข้างล่างก็เจ็ดเก้าใช่ไหม
ครับ
ตัวเก่าๆไม่มีใครถูกมีอาจารย์ถูกอยู่คนเดียว
โอ
อ๋อ
เพราะว่า
้
ครับ
ค่ะ
พอถูกต้องไปโดนเต๋า นะเขาเปลี่ยนเขาจะเขาจะสลับสุดท้ายวันสุดท้าย มันแต่มันจะเรื่องจริงคล้ายๆอย่างนั้นมันก็ออกเป็นจริง มันกลายฉายาที่ว่าต่างคนต่างจะกลับบ้านกันในสงกรานต์ปุ๊บปั๊บต่างกันกลับกันหมดไม่ได้รู้ว่าไม่ได้ข้างล่างเจ็ดเก้า เลขที่ว่าไม่อยากออกเลขเก่าแล้วเอามาออกพูดเล่นไปอย่างนั้นแต่เรื่องจริง เข้าใจไหมที่หลักการเธออยากรู้นี่
ค่ะ
ครับ
ทำไมการมั่นใจการที่สุดท้ายทำไมต้องโยนเต่า กับวันสุดท้ายวันต้องเปลี่ยนอะไรก็ต้องเปลี่ยนแล้ว
ปู่ปู่อะไรนะ
และสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างเป็นเทพอย่างนี้เจ้าแม่อย่างนี้หรือว่าเจ้าแม่ตะเคียนทองอย่างนี้เจ้าแม่ตะไบเงินตะไบทองอย่างนี้อาจารย์ต้องไปขอกับท่าน ว่างวดนี้เลขจะออกแล้วนะสามโมงครึ่งกว่าๆบ่ายสามโมงครึ่งกว่าๆไปจับไปดึงไว้ให้หน่อยตัวไหนจะเป็นไปได้ก็เอาออกมาให้เห็นกับแข้งกับตา อาจารย์ก็โยนเสาไปอย่างเงี้ย เข้าใจไหมโยนแต่เช้าอย่างที่เธอบอกอาจารย์โยนตั้งแต่หกโมงอ่ะเออ
ค่ะ
ตั้งแต่ยังไม่ตั้งแต่ยังไม่สว่างเพราะเพื่อเธอนั่นแล้วผลสุดท้ายพวกเธอก็ไม่เอาอาจารย์ที่ตอนตอนที่อาจารย์โยนตอนนู้น ที่มันออกที่มันออกไอ้ที่แปดไอ้ข้างบนไอ้แปดหนึ่ง ข้างล่างตรงๆเลยเก้าสาม
อ๋อครับ
ไอ้เก้าศูนย์น่ะเก้าศูนย์ข้างล่างเก้าศูนย์อาจารย์บอกว่าไงรู้ก็ยังบอกลูกศิษย์ว่างวดนี้ก็ไม่เกินเก้าเก้าหนึ่งเก้าศูนย์อาจารย์พูดอย่างนี้ พูดมันมีเก้าหนึ่งเก้าศูนย์มันจะเป็นไปได้หรือเก้าหกเก้าเจ็ดอาจารย์ก็พูด นั่นเป็นอย่างนี้ลูกศิษย์เขาเลยถูกเก้าเก้าศูนย์เยอะ
ครับ
เออคำพูดพูดนั่นมา นั่นแหละมันเป็นไปอย่างนั้นพวกเธอให้อาจารย์อาจารย์ประตามให้แต่เธอไม่ตามมันประโยชน์มันตรงกับเลขหนึ่งของไอ้เลขเพื่อนนะที่เราบอกว่าเราจะสู้กับเลขเพื่อนนะนะ ใช่ไหมจะประกบกับเลขเพื่อนแต่มันตรงกันก็ดีแล้วหนึ่งเพื่อความมั่นใจมาและเลขของผมมันกระดิ้นกระเดวกระเดวเลยผมบอกให้แปดตัวเดียวแปดตัวเดียวรู้ลูกศิษย์จะรู้ว่าแปดไม่นี่จะรู้ว่าแปดไม่นี่ที่อาจารย์ใส่ไว้ลงในคลิปให้ลูกศิษย์อย่างงวดนี้ก็ว่าสองจะรู้ว่าสองไหมจะรู้ว่าสองไหมนี่อย่างเงี้ย
ค่ะ
เข้าใจไหมนี่ที่พูดไปก็ยกมือให้กันเนี่ยถ่ายไปให้เธอแล้วนะลงคลิปให้เธอแล้วเออในตัวตัวเองกับผมชี้ชูมือขึ้นข้างหนึ่งห้าตัวเดียวห้าตัวเดียวห้าตัวเดียวอย่างเงี้ยนี่คลิปเออมีแล้วนะ
อืม
ในในที่ไลน์ไลน์ไปอาจารย์
ค่ะ
ไอไลน์ไปให้ดูแล้ว
ครับ
โอเคนะ
เด่นห้า
เปิดดูเล่นๆไม่เป็นไร
ค่ะ
ยังไงเราก็ต้องช่วยกันนะ
ครับ
ฉันเห็นเธอมันเหมือนกับคนเหนื่อยแต่อยากจะช่วยตรงนี้ขึ้นมาเอาไปจนเป็นตัวแทนเลขเพื่อนก็ได้เลขอาจารย์
ครับ
นะถ้า
ครับ
ค่ะ
เพื่อนเขามาอยู่นั่นเอาเอาไปเป็นตัวแทนเพื่อนเลยเพราะว่าเพื่อนเขาได้หนึ่งเราก็ได้หนึ่งเหมือนกันมันก็ตรงกันก็ดีมันออกแปดหนึ่งนั่นดิ
ครับ
ค่ะ
แต่แม่อาจารย์บอกว่าเข้าทุกทีตัวสุดท้ายเราจะไม่แพ้ก็ตัวนี้แหละ อืมแล้วงวดนี้ก็ที่ว่านี่ลองลองหนึ่งไอ้สองกับห้าเนี่ยมันจะติดไหมเอ็งชอบตัวไหนสองกับห้านี่
หนู
ชอบห้าล่ะครับ
มักหาค่ะปู่
เออ นั่นสิล่ะข้างบนด้วยนะอาจารย์วงเล็บให้ข้างบนข้างล่างก็ได้ข้างล่างก็สวยข้างบนห้านี่มีติดอยู่ล่างอยู่บนเลยนะแต่สองนี่ก็มีติดอยู่ล่างอยู่บนหมดแต่อาจารย์วงไว้ที่ข้างข้างข้างบนเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ๋อครับ
อืม คือมันจะไปไปสุดท้ายนาทีสุดท้ายแล้วจะรู้ว่าล่างบน แต่ตอนนี้ก็คิดว่าบนมากกว่าห้ากับสองนี่ แต่มันก็มีสิทธิ์ล่างได้
ค่ะ
นะก็มีสิทธิ์ล่างได้ถ้าถ้าห้าอยู่ล่างก็มันจะมีแค่ เก้าห้ากับ หกห้าแค่นั้น เนี่ยแค่นี้เองเพราะหกกับห้า
ค่ะได้เวลายัง
ไอ้หกหกกับเก้านี่จะลอยข้างล่างอยู่จริงๆ
ค่ะปู่
ถ้ามันไม่ลงมาไม่ได้มันก็ชนกันกับสองเลย
ค่ะ
ชนกันกับจิตอยู่ข้างบนชนกันเลยที่อาจารย์ให้หลักร้อยน่ะ อาจารย์หวังโต๊ดนั่นหวังถูกโต๊ดนั่น
โอ้ครับ
อืม
ถูกโต๊ดนะเออ
เก้าห้าสองนี่บ่ค่ะ
ไม่เคยก็โต๊ดนะอืม
เก้าห้าสองนี่บ่จ้ะ
อืมเก้าห้าสองเจ็ดห้าสองแล้วก็แปดห้าสองเนี่ย
อืมค่ะ
แต่เก้าห้าสองเธอว่าสวยตัวไหนเธอชอบตัวไหนทั้งหมดเอาข้างบนเธอชอบอะไรตัวหนึ่งหลักร้อยนะ
ลูกก็มักน้ำปูเก้าห้าสอง
เออชอบกันแค่นั้นเอาเก้าห้าไว้มันกับเปอร์เซ็นต์มันก็สวยกว่าตัวนั่นแหละ
ค่ะ
เข้าใจไหม
ค่ะ
เจ็ดเจ็ดกับเก้าสวยกว่ากันเพราะมันมาง่ายง่ายนิดเดียวมันงามมาง่ายเก้ากับเจ็ดมันมาง่ายแต่แปดนี่อาจารย์ว่าหมดไปแล้วแต่ความดันมันมา
ค่ะ
ความดันมันมาทีหลังแปดมันมานิดหน่อยทีหลังแค่ แค่ห้าสิบห้าสิบตอนนี้เก้านี่มีแปดสิบ เจ็ดก็มีตั้ง เจ็ดสิบ แต่แปดมีแค่ห้าสิบนะเธอก็เล่นพวกเจ็ดสิบกับ แปดสิบไปสิเก้าแปดสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดก็เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยก็ยังมีเหนือเหนือกว่าเหนือกว่าแปดแปดแค่ห้าสิบ
ค่ะ
อืมเข้าใจไหมแค่นี้เข้าใจนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
เออนี่คือตัวมันอย่างนี้แหละ
ขอบคุณปูหลายๆเนาะ
ครับ
แต่ว่าสองกับสองกับห้าสิบตัวหนึ่งแน่นอนอย่างเนี้ย
ค่ะ
ครับ
เนี่ยมันต้องมีแต่อาจารย์ต้องไปโยนเอามาว่าทำไมอาจารย์ต้องไปโยนจุดนั้นอาจารย์จะรู้ว่า มันจะเป็นเลขเก้าขึ้นมาหรือเป็นเลขเจ็ดขึ้นมาหรือเป็น เลขสองขึ้นมาเลขห้าขึ้นมานี่ถ้ามันโยนเต๋าได้ตัวไหนตัวนั้นเป็นตัวเด่นนะ เหมือนกับอาจารย์ก็โยนเต๋างวดที่ว่า
อืม
ไอ้เพื่อนเขาได้หนึ่งอาจารย์ก็โยนเต๋ามาได้หนึ่งกับได้หนึ่งกับแปดหรือได้หนึ่งอะไรนี่แหละเข้าทั้งสองตัวแต่อาจารย์จะเอาเข้าเอาหนึ่งสู้ สู้กับเลขเพื่อนนะนะ ก็ก็ตรงกันพอดีก็ไม่เป็นไรก็ก็เราเสมอกันก็เราไม่ต้องสู้กัน
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ก็มั่นใจว่าหนึ่งมาแล้วมันออกแปดหนึ่งนะโอ้โหวันนั้นลูกศิษย์ละเยอะเลย
ค่ะ
อาจารย์โทรไปไม่ทันถูก
นะครับและนี่ก็เป็นแนวทางของปู่นะครับผมแนวทางประจำงวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมงวดก่อนปู่ก็ได้ สาม ตัวตรงเนาะ เก้าห้าแปด นะครับผมเดี๋ยวงวดนี้มาลุ้นกันเป็นเลขสูตรคำนวณเนาะนะครับก็ตามอย่างที่ปู่บอกเลยนะครับผมเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ